รวมๆกันแล้วแต่ขนาดนะคะ จ้าจังสี่จังสี่
โอ้โห
เออเออแมนจ้าเอ้ยโอเค
ท่านนอนจังไหนหนาหันก็คือม่านใหญ่ครับแค่นั้นเนี่ย
ขั้นแม่นเป็นนักเรียนนี่คือลืมความครูได้นี่แบบ
เออ
คุณครูสอนกับว่าฟังได้จังสี่ เอาบอกว่าเฮ็ดซ้ำนี่เฮ็ดจังสี่
โอ้โห
จังสี่แล้วมันว่าไรที่หนึ่งว่าได้เรียนชั้นกระจอนจังสี่แล้วว่าฟังความครูได้นี่
เออ ฟังคู่ฟังคู่ก่อน
เออพออได้นี่
พอ
ผู้มีอำนาจ เออ แต่ว่าบอยสิริชัยนั่นพอ
พออย่าง
ผัวแอน
สุดยอด ชัดเจน
โอเค ไม่ต้องไปเว่าฮอดเขา
เออ
เว่าแล้วเด็โอเค คนคอยท่าเขาลงมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาลงมนเด้อพี่เขายังไงบ่ดีก็สออายจังมันเหมือนอยากว่าอาจอยากจะนั่งสั่งบ่เป็นลงกระโปรงสาวไหลบ้านเขาลืมกับน้องพี่สาวไหลบ้านเขาลืมกับน้องพี่สมบูรณ์สมดีก็สออายบ่ดังหรือแกตั้งใจเป็นที่ทางยาวเป็นเพียง สอง ละอ่อนอีอ่อน อ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่เฮาแท้ สับสายไล่เฮาแท้ จะไม่ให้สีหวานดี สอเอ้ยน้องหลงฟังเสียงเจ้า อยากแพ้อยากเอามาเป็นกับน้องแท้ สองหมื่น เอา มาเป็นเขย เอาคนสีมาเป็นเขย มาไว้อ่อนคอกันสีซอ ขวาหัน ถูกต้อง เสียงสอนยามนอนยามนั่งเสียงสอนยามนอนยามนั่งมาเป็นบางครั้งว่ายามไข่บ่สีมาเวทีสีสมตั้งลงมาเวทีสีสมตั้งลงสมใจคุณน้องสอนเสียง สองสอง ยกขาพอยกสี เสียง อันนี้ก็เริ่มความคู่คือกันนี่ ขอเสียงมาที่แอบรักคนมีเจ้าของ